มีเด็กวัยรุ่น นะครับถูกจับไปใน ค่ายทหารปรากฏว่าจับไปประมาณสักปี2ปีแล้วเราจะ expect ว่าเด็กวัยรุ่นเหล่านั้นจะกลับมาเขาจะเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนที่แบบนั่งพับเพียบ planking เป็นไปไม่ได้เขาจะต้องถูก radicalize แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญเชิญท่าน อนุกูลนะครับซึ่งเป็นประธานศูนย์ทนายความประจำจังหวัดปัตตานีเชิญครับ
ครับ ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับท่านผู้ดำเนินรายการ ผมในนามของมูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิมนะครับก็ต้องขอขอบคุณ นะครับที่ทางดิฟเซาเนี่ย ได้ให้มาร่วมในการพูดคุยและก็ แลกเปลี่ยนนะฮะเกี่ยวกับ สภาพของปัญหาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็เราจะ ไปข้างหน้ายังไงนะครับในการที่จะแก้มีส่วนในการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาที่มันมีอยู่ในตอนนี้ นะครับ เนื่องจากว่า องค์กรของผมเนี่ยนะครับทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือ ผู้ที่ ได้รับผลกระทบในทางคดีนะครับ ในการทำงานเนี่ยนะฮะเราก็จะมีการวางแนวทางการทำงานอยู่3ส่วนนะครับเพื่อให้เข้าถึง ให้กับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจริงๆ ก็คือว่าเราจะมีส่วนของทนายความในการทำหน้าที่ว่าความในศาลนะครับ ในคดีที่เป็นคดีความมั่นคง นะครับคดีก่อการร้าย โดยเราให้ความช่วยเหลือโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับกลุ่มของทนายความเนี่ยเราก็จะมีสำนักงานอยู่ทั้ง3จังหวัดและก็ที่4อำเภอของสงขลาด้วย นะครับ นอกจากกลุ่มของทนายความเนี่ยก็จะมีทนายความผู้ช่วยนะครับซึ่ง กลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนที่จบ นิติศาสตร์บัณฑิตจบ ทางกฎหมาย แล้วก็ กำลังที่จะขอใบอนุญาตในการที่จะว่าความแล้วก็เราก็จะ ฝึกฝนให้เขาว่าความด้วยตัวเองได้นะครับ ส่วนกลุ่มที่3เนี่ยเป็นกลุ่มที่ใกล้ชิดกับพื้นที่มากที่สุดก็คือกลุ่มผู้ช่วยทนายความนะครับ กลุ่มนี้ไม่ใช่นักกฎหมายเขาไม่ได้จบกฎหมายแต่ว่า เขาคืออาสาสมัครที่จะมาร่วมช่วยกันทำงานนะฮะบางคนก็พ่อของเขาถูกจับญาติเขาเดือดร้อนเขาเคยมาร้องเรียนกับเราเห็นเราทำงานเขาก็อยากทำงานด้วยนะครับ กลุ่มนี้ก็จะมีเครือข่ายอยู่ในพื้นที่เป็นเครือข่ายผู้ช่วยทนายความนะครับ ซึ่ง3ส่วนนี้นะครับเราทำงาน อย่างมีการ เขาเรียกว่ามีการสัมพันธ์กันในการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ในการรับเรื่องร้องเรียนของทนายของผู้ช่วยทนายความ หรือว่า ตัวแทนในพื้นที่นะครับ นอกจากการทำงานของเราแล้วเนี่ยเราก็มีองค์กรเครือข่ายอย่างเช่นมูลที่ประสานวัฒนธรรม CRCF นะครับแล้วก็คอนราดนะครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ เราสามารถทำงานอย่างนี้ได้ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่ และก็เป็นมุสลิมที่สามารถสื่อสารกับชาวบ้านที่ไม่เข้าใจภาษาไทยได้นะครับ ก็เลยทำให้เกิด มีคนที่มาร้องเรียนกับเราเป็นจำนวนมากนะครับ ด้วยความที่เชื่อถือนะในองค์กรของเรา ทั้งที่หน่วยงานของรัฐก็มีในส่วนของ อะไรฮะสบต.ก็จะมีในส่วนของการรับเรื่องร้องทุกข์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แต่ว่า ชาวบ้านเนี่ยบางทีต้องเข้าใจว่าไม่สามารถที่จะพูดภาษาไทยได้นะครับ พอไปแล้วต้องไปพูดภาษาไทยเนี่ยก็เกิดอุปสรรคและก็ปัญหานะครับ นั่นคือประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ช่องว่างระหว่างชาวบ้านกับรัฐเนี่ยมันสูงมากใน3จังหวัดนะครับ ทุกอย่างที่รัฐทำเนี่ยชาวบ้านจะไม่ ไว้ใจในการ ทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ เขามองว่ารัฐไม่มีความจริงใจนะครับ อันนี้เป็นความคิดของเขาที่เขาถูกปลูกฝังมานานกับเรื่องอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเราตั้งองค์กรขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการช่วยเหลือเขาได้นะครับ เมื่อเขาเนี่ยเชื่อถือในองค์กรของเราเขาก็มีความเชื่อมั่นนะฮะที่จะต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมนะครับ หลายต่อหลายคนเนี่ยนะฮะ พอโดนหมายจับก็อยากจะหนีไปอยู่มาเลนะครับ แต่ด้วยความที่เราดึงไว้ เขาก็สามารถที่จะ เข้ามอบตัวแล้วก็ต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมแล้วเราก็ให้ความช่วยเหลือกับเขาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ จากการทำงานของเราตรงนี้เนี่ยนะครับ ทำให้เราเนี่ยนะสามารถเข้าถึงนะในปัญหากระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับ เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าถึงและก็การทำงานของเราเราสามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกับทางฝ่าย ศาลก็ดีอัยการก็ดี แล้วก็ทางฝ่ายทหารกอรมน นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเราก็ คือพยายามอธิบายการทำงานของเราให้เขาเข้าใจว่าเรากำลังช่วยเหลือทางรัฐในการที่จะดึงมวลชนตรงนี้เนี่ยให้เขา มาอยู่ในแนวทางในกรอบนะดีกว่าที่เขาเนี่ยหันหลังให้กับรัฐนะครับไอ้ตรงนี้คือภารกิจของเรานะครับ สิ่งที่ผมจะพูดถึงนะฮะอันนี้คือบางทีเนี่ยปัญหาของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดเนี่ยนะครับก็คือการใช้กฎหมายพิเศษในพื้นที่นะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยครับกฎหมายพิเศษที่ใช้อยู่ใน3จังหวัดเนี่ยนะครับก็คือกฎอัยการศึกกับพรกฉุกเฉิน นะครับ กฎหมาย2ฉบับนี้เนี่ยนะฮะ มันเป็นเหตุที่ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถที่จะเอาตัวบุคคลที่เขาสงสัย เข้าไปทำการควบคุมหรือว่ากักตัวได้ นะครับ ซึ่ง เมื่อบุคคลเข้าไปถูกควบคุมเนี่ยเท่ากับว่าเขาก็สูญเสียอิสรภาพถึงแม้จะบอกว่าเขาเนี่ย ไม่ใช่ผู้ต้องหายังไม่ถูกคดีเพียงแต่ผู้ต้องสงสัย แต่ว่าสูญเสียอิสรภาพของเขาแล้วนะครับ แล้วก็มองในส่วนของชาวบ้านเขาก็จะมองว่ากลุ่มพวกนี้คือคนร้ายแล้วนะฮะคือคนทำผิดกฎหมายแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาได้รับผลกระทบที่เห็นได้ชัดนะครับ กระบวนการของการใช้กฎหมายพิเศษที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทั้งที่ตัวกฎหมายเนี่ยนะฮะอย่างเช่นกฎอัยการศึกเนี่ยเอาตัว ไปกักไว้ได้7วันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะไปกักที่ไหนที่ฐานชก.ที่ต่างๆเนี่ยได้นะครับ กฎหมายให้กักตัวได้ในฐานะที่เขาเนี่ยนะครับเป็นคนหนึ่งที่สงสัยแล้วก็เขานี่คือส่วนหนึ่งของแหล่งข่าวของเจ้าหน้าที่ นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเจ้าหน้าที่ซักถามเขาให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บันทึก คำซักถามของเขาเนี่ยคำซักถามของเขาเนี่ยก็คือ ส่วนหนึ่งของข้อมูลของเจ้าหน้าที่นะครับในการที่จะไปดำเนินการแสวงหาคือให้ค่าความเชื่อไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยเจ้าหน้าที่กลับใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะกฎอัยการศึกเขา ไม่ได้อนุญาตให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำร้ายร่างกายซ้อมทรมานเขาได้ แต่วิธีการที่เจ้าหน้าที่ทำปฏิบัติต่อเขาเนี่ย มันเป็นผลให้ตัวเขาเนี่ยนะฮะได้รับความเสียหาย และที่สำคัญก็คือว่า สิ่งที่เขาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่สมมุติว่าเขาเนี่ย คือกลุ่มที่อยู่ในขบวนการจริง มีความคิดจริงนะครับ เขารับสารภาพต่อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่กลับเอาเอกสารที่เขารับสารภาพในชั้นกฎอัยการศึกเนี่ยมาใช้เป็นพยานหลักฐาน ดำเนินคดีกับเขา นะครับ ซึ่งอันนี้คือปัญหาเพราะว่าอย่าลืมว่า คดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเนี่ยมีความแตกต่างกับ คดีทั่วๆไปนะครับเพราะว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเนี่ยมันมีแนวความคิดมันมีอุดมการณ์อยู่ นะครับ ลำพังแต่มีแนวความคิดมีอุดมการณ์เนี่ยไม่ผิดกฎหมาย นะครับไม่ผิดกฎหมาย นะแต่ถ้าลงมือกระทำความผิดเนี่ย ถึงจะผิดกฎหมาย นะครับ ถามว่าถ้าผิดกฎหมายเนี่ยการดำเนินการทางกฎหมายก็ต้องใช้วิธีการสอบสวน ศาลเวลาจะพิพากษาก็จะต้องแสวงหาพยานหลักฐานจากการที่เกิดเหตุนะครับต่างๆเหล่านี้นำมารวบรวมเป็นข้อมูลเพื่อให้ศาลเนี่ยลงโทษไอ้ตัวผู้กระทำความผิดนะฮะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแสวงหาพยานหลักฐาน แล้วคนที่ทำเนี่ย ก็คือ ไม่ได้ถูกจับ คือเจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะป้องกันเหตุร้ายได้ แต่เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่กลับนำเอาข้อมูล ที่มีการซัดทอดก็ดีนะฮะข้อมูลที่ได้จากการซักถามก็ดีว่าคนนี้อยู่ในกลุ่มอะไรเนี่ย นะฮะมาเอาตัวเขา แล้วก็มาบีบบังคับให้เขารับสารภาพแล้วก็มาดำเนินคดีกับเขา นะครับ หลายร้อยคนนะฮะ ข้อมูลของศูนย์ทนายความมุสลิมตอนนี้เนี่ย นะฮะมีทั้งหมดใน3จังหวัดเนี่ยประมาณ448คดี นะครับ ซึ่ง448คดีเนี่ยกระจายอยู่ในจังหวัดปัตตานียะลาและก็นราธิวาสและก็4อำเภอของสงขลานะครับขึ้นศาลจังหวัดนาทวี นะครับคดีเหล่านี้เนี่ยนะครับบางคนเนี่ยนะฮะไม่ได้ถูกคดีเดียว บางคนเนี่ยนะฮะ ถูก หลายข้อหา เช่นคนหนึ่งเนี่ยนะฮะมีเหตุการณ์มีการถูกดำเนินคดี 4-5 คดีนะครับในข้อหาซ้ำๆก็คือก่อการร้ายอ้างยี่และก็ซ่องโจร นะครับเพราะข้อหาเหล่านี้เนี่ยกล่าวหาได้ง่ายง่ายมากนะครับในข้อหาเหล่านี้นะครับแล้วมันไม่มีมาตรฐานหรือว่าบรรทัดฐานที่มันชัดเจนนะแต่พอมาสืบในชั้นศาลไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลย ยกเว้นผลซักถามที่เขารับสารภาพ ในชั้นของการควบคุมตามกฎหมายพิเศษ ซึ่งมันไม่ใช่ชั้นสอบสวน นะฮะ เพราะกฎหมายเนี่ยเขารับฟังแต่ชั้นสอบสวนเท่านั้น แต่ว่าชั้นของการควบคุมตามกฎหมายพิเศษอย่างเช่นกฎอัยการศึกหรือพรกฉุกเฉินเนี่ย ถือว่าไม่มีคุณค่าใน ทางพยานหลักฐานที่จะรับฟังได้ นะครับเพราะไม่ได้ผ่านกระบวนการของการสอบสวนตามปวิอาญา
ครับ
นะครับ
เนื่องจากว่า ผมจะประชาสัมพันธ์ให้พอดีคุณอนุกูลจะต้องรีบ
ครับ
ไปขึ้นเครื่องบินนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นพูดคุยแล้วก็ซักถามกับในเรื่องประเด็น เรื่อง ความยุติธรรมก่อน นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยประเด็นอื่นนะเพราะว่าพวกเราก็ยังอยู่ทีนี้ จากที่คุณอนุกูลพูดมานะครับทำให้เราเห็นได้ พอมองเห็นภาพค่อนข้างชัดเจนว่ากระบวนการยุติธรรมมันเกิดอะไรขึ้นทีนี้ผมอยากจะเรียนถามว่าเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราควรจะเริ่มตรงจุดไหน ในการปรับปรุงหรือปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมผมรู้สึกว่า ในการอันนี้ผมความรู้สึกส่วนตัวคือว่าในการ ช่วยกันทำให้ประเด็นเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยผมว่ายังง่ายกว่าเรื่องประเด็นยุติธรรมประเด็นยุติธรรมแม้แต่สังคมไทยเราก็มีอยู่3 4 5 6 7 8มาตรฐานมันจะมีหรือไม่ก็แล้วแต่แต่มี discourse นี้อยู่ในสังคมเรานั่นก็หมายว่ามันพอมีมูลอยู่บ้าง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่อง3จังหวัดทีนี้เราจะเริ่มตรงจุดไหน
ครับก็คือ ในส่วนของกระบวนการยุติธรรมณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับ จำเป็นที่จะเร่งสะสางคดีที่มันมีปัญหาอยู่ในศาลตอนนี้นะครับ คือจะใช้วิธีอะไรก็แล้วแต่จะเพิ่มจำนวนผู้พิพากษาจะเพิ่มจำนวนอัยการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เราก็ต้องทำจำเป็นต้องทำ ที่ผ่านมาเนี่ยคดีล่าช้าเพราะเหตุ บางครั้งเนี่ยพอนัดแรกที่มีการสืบพยานเนี่ยต้องสืบพยานเจ้าหน้าที่ฝ่ายตำรวจเนี่ยบางทีก็ขอเลื่อนคดีบ้างอ้างเหตุว่า ต้องไปอบรมติดราชการนะครับ ทำให้คดีต้องเลื่อนไปเป็นเหตุล่าช้าไป ดังนั้นเนี่ยการเข้มงวดคดีให้มันจบอย่างโดยเร็วที่สุดเนี่ยนะครับผมว่าเป็นวิธีการหนึ่งนะฮะที่สามารถที่จะ แก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ นั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองผมมองอย่างนี้ วันนี้เนี่ยเขามองว่าพรกเนี่ยมันคงใช้ไม่ได้แล้ว นะครับเพราะว่าเขาเล็งๆที่จะใช้พรบความมั่นคง แต่รายละเอียดและก็ปัญหาในพรบความมั่นคงไม่ใช่ไม่มี นะครับวันนี้ที่ยังไม่ประกาศใช้เป็นทางการเนี่ยเนื่องจากว่าเรา ยังถามอยู่ในเรื่องข้อห่วงใยเพราะว่าเราไม่อยากจะให้เกิดซ้ำเหมือนพรกคือพรกเมื่อก่อนเนี่ยก็แบบเนี้ยตอนที่จะใช้สมัยรัฐบาลทักษิณเนี่ยพอเราไม่ได้ตั้งคำถามว่าจะมีการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ที่ถูกเอาตัวไปยังไงพอตอนหลังมาก็ใช้กันแบบเละเทะหมดเลยนะของพรก
เอางี้ก่อนว่า ในแวดวง ของศาลของอัยการ ซึ่งผมมั่นใจว่าเขามองเห็นปัญหานี้อยู่
ครับ
นะครับในเรื่องความอยุติธรรมเรื่องของการ ที่ผู้ต้องหาไม่ได้ความยุติธรรมทีนี้เขามี reaction อะไรบ้างที่ออกมา จากที่ ผมได้อ่าน ผม ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งผมลืมซอสก็คือปรากฏว่า ผู้ต้องหา ทั้งหมดที่อยู่ในกระบวนศาลเนี่ย 1% เท่านั้น ที่ถูกพิพากษาเหลือจากนั้นยกฟ้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> อันนี้ ผมอ่านเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมาแต่ว่าผมจำซอสไม่ได้ต้องขออภัย ทีนี้เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าทางศาลทางอัยการก็ควรจะมองเป็นปัญหาเขา react ยังไงบ้าง
ครับปัจจุบันเนี่ยนะครับในส่วนของทางศาลเนี่ยเนื่องจากว่าเราร่วมกับองค์กรเครือข่ายเนี่ยนะครับเราจะ ยื่นข้อเสนอตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลฎีกานะครับ ประธานศาลฎีกาอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนที่ เราแจกคำแนะนำของศาลฎีกาเนี่ยก็คือเป็นเหตุผลหนึ่ง ที่ศาลเนี่ยอยากจะเข้ามามีบทบาทในการที่จะคุ้มครองสิทธิ์ของคนที่ถูกควบคุมตัว เหตุผลก็เพราะว่า ยอมรับว่ามี การปฏิบัติตัวต่อบุคคลเหล่านี้ไม่ถูกต้องตามวิธีการของกฎหมายนะครับซึ่งหลายต่อหลายครั้งที่เรายื่นคำร้องต่อศาลเนี่ยบางครั้งเนี่ยศาลก็ไม่ได้ทำการไต่สวน อย่างเช่นมีกรณีที่ผมเคยยื่นคำร้องขอให้ศาลปล่อยเพราะว่า มีเหตุว่ามีการไปซ้อมทำร้ายร่างกายเขานะครับพอในวันรุ่งขึ้นเนี่ย เขาก็แจ้งข้อหาเลยนะฮะ คือไม่ได้ควบคุมตามพรกแล้ว นะพอแจ้งข้อหาเนี่ยกระบวนการที่ขอปล่อยมัน ก็สิ้นสุดไป สิ้นผลไปตามกฎหมายนะครับแต่ว่าถ้าศาลเนี่ยจะอยากจะใช้บทบาทในการคุ้มครองสิทธิ์จริงๆเนี่ยศาลควรที่จะไต่สวนให้ได้ความก่อนว่าเจ้าหน้าที่ไปซ้อมทำร้ายร่างกายเขาหรือไม่ นะครับอันนั้นคือประเด็นที่หนึ่งนะฮะในส่วนของการควบ การดูแลคนที่ถูกควบคุมตัวซึ่งเขาก็ใช้อำนาจของศาลเพราะว่าเวลาควบคุมตามพรกเนี่ยต้องขอหมายของศาลไง ใช่ไหมฮะนะครับแต่ว่าขอหมายของศาลเนี่ยเวลาเอาไปควบคุมเนี่ยไปควบคุมที่ค่ายอิงคยุทธหรือไม่ก็ที่สปก.ตำรวจส่วนหน้านะครับซึ่งอยู่นอกเหนือสายตาของศาลนะฮะ
ครับ อันนั้นในส่วนของพนักงานของ ทางศาลและอัยการทีนี้ มีการพูดกันมากว่า ถ้างั้นเราก็ยกเลิกพรกฉุกเฉินแล้วก็มาใช้พรบความมั่นคงโดยเฉพาะมาตรา 21 แทน มี discourse เรื่องนี้ออกมาเยอะมาก แต่ปรากฏว่า ในการดำเนินการจริงๆนั้นมันมีปัญหามากผมอยากให้ลองคอมเมนต์ลอง ในประเด็นนี้ด้วยครับ
ครับ คือในส่วนของพรบความมั่นคงเนี่ยนะครับที่เรา วันนี้นี่ยังไม่ได้มีการใช้ที่มันเป็นจริงเป็นจังนะครับแต่ว่าใน4อำเภอของสงขลาเนี่ยเริ่มใช้บังคับแล้วแต่ว่าแนวทางปฏิบัติมันยังไม่ชัดนะครับ คือประเด็นที่เราเป็นห่วงก็คือว่าบุคคลที่ถูกออกหมาย จับ หรือว่าเป็นผู้ต้องหานะฮะกฎหมายบอกว่าถ้าเขาคนนั้นเนี่ยนะฮะกลับใจ เข้ามามอบตัวนะครับหรือพนักงานสอบสวนเห็นว่าเป็นผู้หลงผิด รู้เท่าไม่ถึงการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พนักงานสอบสวนสามารถที่จะเสนอคำร้องต่อศาลให้ศาลเนี่ยพาตัวบุคคลนี้เนี่ยไปเข้ารับการอบรม แทนการดำเนินคดีตามปวิอาญา นะครับ คือดูอย่างนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหามันจะมีอยู่ว่าคนนี้เนี่ยเขาตกเป็นผู้ต้องหาแล้ว นะครับเมื่อไหร่ที่เขากลับใจมามอบตัวนะครับ เขามีทางเลือกสองทาง ทางที่หนึ่งก็คือเลือกที่จะไปอบรม กับทางที่สองคือเลือกที่จะถูกดำเนินคดี นะฮะถ้าเขาเลือกที่จะไปอบรมเขาจะต้องรับสารภาพในข้อหานั้น นะครับ แต่ถ้าเขาเลือกที่จะถูกดำเนินคดีเขาต้องให้การปฏิเสธ ต้องว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายไป นะครับ ปัญหาก็มีอยู่ว่าถ้าเขารับสารภาพโดยการเลือกที่จะเข้ารับการอบรม มีการเอาตัวไปอบรมตามโครงการ6เดือนนะฮะเพราะว่าตามกฎหมายกำหนด6เดือน นะครับ อบรมเสร็จแล้วจะต้องมีการประเมินด้วย นะว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะครับ ผ่านหรือไม่ นะฮะ ถ้าประเมินไม่ผ่านเนี่ยเขาต้องกลับเข้าไปสู่กระบวนการของการดำเนินคดีนะฮะ แล้วคำถามก็คือว่าที่เขารับสารภาพเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันจะทำยังไงเพราะว่าคดีเขาเนี่ยรับสารภาพไปแล้ว
ครับ ครับ
นะครับอันนี้คือปัญหานะฮะของพรบความมั่นคงนะครับ
ครับ